คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ เรื่องจากเมลก่อน
เรื่องจากเมลสวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ
อ่า ของคุณนุ่น
ใช่ครับ เรื่องจากเมลวันนี้ของคุณนุ่นครับ
ครับ
ชื่อเรื่องว่ามึงทักทำไมเนี่ย
ใคร
คุณนุ่นถามเพื่อน
อ๋อ
อันนี้อยู่ในเรื่องอยู่ในเรื่อง
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อนึกว่าถามพี่
เปล่าครับ
เออเชิญเชิญเชิญ
อยู่ในเรื่องครับ เรื่องนี้ครับ ย้อนกลับไปประมาณสองปีที่แล้วครับ
อืม
คือจริงๆช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับ คุณนุ่นเนี่ย ไถเอ่อเขาเรียกอะไรโทรศัพท์ Facebook
อืม
มันจะมีช่วงความทรงจำอะครับ ที่มันจะขึ้นเตือนว่าหนึ่งปีที่แล้วทำอะไรอยู่สองปีที่แล้วทำอะไรอยู่
อืม สมัยก่อนมันจะชื่อวันนี้ในอดีตอ่าอ่า
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้เป็น memory แล้วประมาณนั้น
อ่าอ่าอ่า
ก็คุณนุ่นก็ไปเจอครับ เห็นว่าสองปีที่แล้วอ่ะเคยไปเที่ยว ก็เลยนึกเรื่องนี้ขึ้นมาได้ครับ
อืม
คือเมื่อสองปีที่แล้วครับ คุณนุ่นกับฝนนะครับ ไปเที่ยวด้วยกัน
อืม
ก็ไปเที่ยวเชียงใหม่ครั้งแรกครับ ก็วางแผนกันมาแบบครึ่งปีได้กว่าจะได้ไปเที่ยวครับ
อืม
ก็กำหนดไปเที่ยวก็คือช่วงปลายมกราปีหกหก
ครับ
ทีเนี้ยครับ พอไปเที่ยวก็กะว่าจะไปเที่ยวแบบนอนที่พักแบบสองคืนคืนละที่เลย
อืม
ก็จองที่พักกันนะครับ เรื่องมาเริ่มจากที่คืนที่พักที่คืนที่สองครับ แคนเซิล
ครับ
แจ้งว่าแบบถูกปิด ถูกสั่งให้ปิดอะไรแบบนี้ครับ
อืม
ตอนนั้นก็แบบตกใจ แต่พอไปดูดีๆครับ ในโซเชียลเขาก็แจ้งกันว่าจริงๆที่เนี่ยเหมือนเขารับกรุ๊ปทัวร์
อ่า
แล้วก็แบบทำเป็นแบบว่าปัดไปทำให้ปิดอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยโอเค หาที่ใหม่
ครับ
ก็ฝนก็อาสาครับ บอกว่าโอเคเดี๋ยวหาที่ใหม่ให้ ก็เลยไล่หาตามเพจอะครับ ก็มีเพจหนึ่งเด้งขึ้นมาในฟีด ก็บรรยากาศดีครับที่พักสวยแต่ว่าเออแล้วก็ว่างพอดีด้วย
อืม ครับ
ก็เลยทักไปจองครับ ก็จองกันเรียบร้อย พอถึงช่วงที่ใกล้จะไปอะครับก็เก็บข้าวเก็บของกัน
อืม
ย่าของคุณนุ่นครับ ทักขึ้นมาว่าเนี่ย เดี๋ยวจะไปอยู่ต่างจังหวัดหลายวันเนี่ย
อืม
ไปพักที่ไกลๆพกพระไปด้วยนะ
ครับ อืม
คุณนุ่นก็โอ้โห ย่าก็ขำอะครับ
อืม
สมัยนี้แล้วที่พักก็ไม่มีอะไรหรอก
อืม
มันคงไม่มีอะไรแล้ว
ครับ
จนถึงวันไปเที่ยวครับ ก็นั่งเครื่องกันไปจากกรุงเทพอะครับไปที่เชียงใหม่
อืม
พอไปถึงก็เช่ามอเตอร์ไซค์ครับ ก็ขี่กันไปขึ้นดอย ก่อนจะขึ้นดอยอะครับ ก็แวะเที่ยววัดวัดหนึ่งเป็นวัดถ้ำ
ครับ
ก็เข้าไปในถ้ำอะครับ พอเข้าไปอะครับ ตอนระหว่างที่เดินเดินอยู่ครับ ระหว่างทาง
อืม
คุณนุ่นเหมือนเห็นผู้หญิงนอนอยู่ข้างๆ
อืม
เป็นนอนอยู่ข้างทางครับ พอหันไปอีกทีไม่เจอผู้หญิงแล้วครับ
อืม
แต่ตรงนั้นเนี่ยเป็นท่อนไม้
อ่า
ท่อนไม้ที่คลุมด้วยผ้าเหลือง แล้วก็มีเขาเรียกอะไรเป็นชุดสบายอะครับ
เหรอ อา
ประดับอยู่มีเครื่องประดับประดับอยู่แถวนั้นครับ
อา
แล้วก็มีป้ายเขียนว่าไม้ตะเคียน
อา
คุณนุ่นก็ตอนแรกก็แบบไม่ได้คิดอะไรตัวเองก็คือมีเซนส์อยู่เล็กน้อยก็เลยแบบโอเคคงไม่มีอะไรมากหรอก
อืม ครับ
เสร็จแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเที่ยวบนดอยต่อครับก็ไปพักที่พักแรกจนไม่มีอะไรครับที่พักแรกก็สบายดีครับที่พักสวยบรรยากาศดีก็นอนกันตั้งแต่หัวค่ำครับ
อืม อืม
จนวันที่สองครับก็ได้ตาม plan ครับก็ไปเดินทางไปที่พักที่สอง
ครับ
แต่ระหว่างทางครับที่พักที่สองเนี่ยค่อนข้างแบบเดินทางค่อนข้างลำบากเพราะว่าทางทั้งแคบ
อา
ทางทั้งน่ากลัวทางทั้งชันบ้างอะไรแบบเนี้ยครับกว่าจะไปถึงก็ประมาณสักบ่ายๆแล้วครับ
ครับ อา
ประมาณบ่ายสองบ่ายสามก็เข้าหมู่บ้านไปจนถึงที่พักที่สอง
ครับ
พอไปถึงครับเจ้าของที่พักเนี่ยก็มาต้อนรับเป็นอย่างดีเลยครับก็เล่าเรื่องให้ฟังว่าเนี่ยโหตอนแรกนะไปพักจองไว้ที่หนึ่งมาแล้วก็เขาก็ cancel เหมือนก็เล่าเรื่องให้ฟังครับเจ้าของเขาก็บอกว่าโอเคดีเลยคงสงสัยดวงคงสมพงษ์กันแหละ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเมื่อวานน่ะที่พักที่เนี่ยก็เต็ม
อืม
พรุ่งนี้ที่พักที่นี่ก็เต็มแต่วันนี้ว่างเลยนะมีแค่น้องสองคน
ครับ ฮะ <chuckles>
ทั้งโฮมสเตย์
โอ้โฮ เหมา
ครับ
เออ
เขาก็สองคนนี้ก็โอเคดีเพราะว่าเหมือนเป็นสายสายปาร์ตี้สายเฮฮาคงจะหัวเราะกันเสียงดังก็โอเคเป็นเป็นความที่เขาเรียกอะไรมีความเป็นส่วนตัวดี
อืม
ครับอธิบายที่พักครับที่พักเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนเต็นท์กระโจมอะครับ
ครับ
อยู่ในอยู่อยู่ข้างบนกระท่อมซึ่งข้างล่างอ่ะจะมีห้องน้ำอยู่ครับอยู่ข้างล่างแล้วก็มีแบบเป็นบันไดขั้นกั้นไว้อะไรประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
ก็ขึ้นไปพักครับวิวของห้องเขาเนี่ยจะเป็นแบบวิวป่าวิวหมู่บ้านแต่จะแอบมีต้นไม้เนี่ยบังอยู่นิดหน่อย
อืม ครับ
ทีเนี้ยครับเขาก็เลยมองว่าแหมเสียดายจังมีต้นไม้บังอยู่ก็มองไปทางริมฝั่งซ้ายอะครับ
อืม
ก็มีอีกหลังหนึ่งก็คิดว่าเอ๊ะหรือเราจะขอพี่เขาย้ายไหมเพราะว่าเขาก็บอกว่าเหลือเราแค่สองคนนี่
อืม อืมที่ไหนก็ได้
ก็
ห้องไหนก็ได้
ห้องไหนก็ได้
เออ
คุณนุ่นก็เลยลองเดินไปดูครับบอกอ่ะงั้นเดี๋ยวเดินไปดูหน่อย
อืม
พอเดินไปดูครับก็เหมือนจะอารมณ์แบบประมาณว่าเหมือนแขกเพิ่งย้ายออกยังทำความสะอาดไม่เสร็จ
ครับ
แล้วก็รู้สึกเหมือนพอขึ้นไปครับรู้สึกเริ่มขนลุก
อืม
ขนลุกแบบแปลกๆก็เลยแบบเดินลงมาครับแล้วก็บอกเพื่อนว่าไม่เป็นไรวิวเหมือนกัน
อืม
เออแล้วก็เหมือนเขายังทำความสะอาดไม่เสร็จด้วย
อืม
อยู่ห้องนี้แหละไม่เป็นไร
อืม
โอเคครับก็แบบเล่นโทรศัพท์กันไปจนถึงประมาณแบบหลับหลับไปแบบหลับไปจนถึงประมาณห้าโมงเย็นก็กะว่าโอเคเดี๋ยวไปเดินเล่นสักหน่อยรอบโฮมสเตย์ก็ไปล้างหน้ากันก่อนนะครับตอนนั้นระหว่างที่คุณนุ่นล้างหน้าครับแบบช่วงที่เงยหน้าขึ้นมาครับมันเป็นช่วงที่แบบเห็นช่องบันไดของริมริมฝั่งซ้ายสุดพอดี
ครับ ครับ อืม ครับ
ตอนเงยหน้าขึ้นมาครับคุณนุ่นเห็นเท้าคนนะครับ
อืม
เป็นเท้าที่ขาวๆบวมๆอืดๆ
อืม
กำลังเดินขึ้นไปอยู่ข้างบนกระท่อมฝั่งซ้ายมือครับ
ครับ
ตอนนั้นก็มองฝนก็อยู่ข้างๆเรานี่หว่าก็แบบพยายามไม่คิดอะไรโอเคพยายามแบบใจดีสู้เสือไว้ละกัน
อืม
ต่างคนต่างอยู่ก็ไปเดินเล่นรอบที่พักอะครับสักพักพอช่วงประมาณหกโมงครึ่งก็ได้เวลาแบบว่า พี่เขาเจ้าของที่พักอะครับนัดกันแบบเอาหมูกระทะมาให้ก็ทำหมูกระทะกินกันครับก็กินหมูกระทะกันไปมีเครื่องดงเครื่องดื่มอะไรกันครับ
อืม
ระหว่างนั้นครับก็เฮฮาเสียงดังกันปกติแต่ว่าระหว่างที่กินนะครับแอบรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลาเป็นความรู้สึกนะครับ
ครับ ครับ
ก็เลยแบบก็กินกันไปก็พยายามใจดีสู้เสือกินกันไปครับจนถึงประมาณสามทุ่ม
อืม
ก็โอเคเก็บข้าวเก็บของแยกย้ายกันไปอาบน้ำครับ พออาบน้ำเสร็จครับก็ขึ้นไปที่นอนกว่าจะถึงที่นอนก็สี่ทุ่มแล้ว
อืม
ก็นั่งเล่นโทรศัพท์กันครับนั่งไถโทรศัพท์เล่นกัน
ครับ
ระหว่างที่เล่นโทรศัพท์อะครับ คุณนุ่นเนี่ยรู้สึกเหมือนมีเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบเดินอยู่รอบที่พัก
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วทั้งสองคนที่เดินนะครับก็จะได้ยินเสียงปกติอยู่แล้วแต่ประเด็นคือทั้งสองคนเนี่ยอยู่ในห้องพักแล้วอยู่ในเต็นท์แล้ว
อืม ครับ
แล้วจะเป็นเสียงของใครคือพี่เจ้าของที่พักอะครับเขาก็บอกว่าถ้ามีอะไรอะบอกพี่ก่อนสองทุ่มนะเพราะเดี๋ยวหลังสองทุ่มอะพี่จะลงไปอยู่ข้างล่างหมู่บ้าน
อืม
จะไม่มีใครอยู่แล้วเหลือแค่น้องสองคน
ครับ
ซึ่งแปลว่าจะไม่มีใครเดินอยู่ข้างนอกรอบห้องเลย
อืม
เขาก็แปลกใจครับว่าเสียงใคร พยายามมองไปทางฝนฝนก็เล่นโทรศัพท์เหมือนไม่ได้ยินเสียง
ครับ
ก็เลยแบบพยายามเล่นโทรศัพท์ไปสักพักครับเสียงมันก็ยังเดินรอบอยู่แล้วเสียงมันเริ่มจากเดินอยู่ริมฝั่งซ้ายครับ
อืม
เริ่มมาหลังกลางที่เขาอยู่กันนะครับ
ครับ
เหมือนแบบเดินไปเดินมาเสียงขึ้นบันไดอะครับบันไดมีสามขั้นเขาขึ้นมาสองในสามอะครับแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลง
อืม ครับ
เป็นแบบเนี้ยสักพักหนึ่งอะครับตอนนั้นแบบก็พยายามมองฝนฝนก็แบบไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอะครับ ก็พยายามเปิดโทรศัพท์เสียงดังๆให้มันกลบเสียงไป
อืม
สักพักหนึ่งครับก็เล่นกันไปจนถึงประมาณช่วงห้าทุ่ม ฝนบอกว่าพาไปเข้าห้องน้ำหน่อยสิ
อืม
แล้วเดี๋ยวจะได้แยกย้ายกันนอนแยกย้ายกันนอน
อืม
ก็ลงพาฝนไปห้องน้ำอะครับแล้วก็แบบยืนเฝ้าระหว่างยืนเฝ้าก็พยายามมองสองข้างทางครับแบบมองซ้ายมองขวาว่าแบบมีคนมาเข้าพักเพิ่มหรือเปล่าพยายามแบบอยากให้เป็นคน
เออ เออ
มาเข้าพักเพิ่มแต่ก็ไม่มีใครอะครับ
อา ครับ
สักพักครับได้ยินเสียงรูดซิปไอ้กระท่อมริมฝั่งซ้ายสุด
อืม ๆ
มีเสียงรูดซิปดังฟืด
เออ
เจ้ากรรมฝนดันทัก
ครับ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เออ
โอ้โหคุณนุ่นแบบมึงจะทักทำไมเนี่ย
มึงจะทักทำไมเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีใครอยู่เออ
โอ้โหแบบ ใช่ครับก็แบบอือหือหลังจากนั้นนะครับพอหลังจากคำว่า แบบเสียงอะไรอะลมแรงกระโชกแบบมาแบบซูบเดียวอะครับ
อา
ทั้งคู่รีบกลับเข้าไปที่พักอะครับแล้วก็รีบนอน
ครับ
หลังจากนั้นนะครับเสียงมันเริ่มดังขึ้นถี่ขึ้นเสียงรอบห้องครับเริ่มดังขึ้นถี่ขึ้นแต่ฝนหลับสนิทเหมือนแบบไม่ได้รู้สึกไม่ได้มีอะไรเลยครับ
อืม ครับ
ก็แบบพยายามแบบข่มตาหลับให้ได้ครับจนถึงแบบตีสามตีสี่ครับน่าจะแบบถึงจะเคลิ้มหลับไป
อา
พอเคลิ้มหลับไปครับคุณนุ่นฝันครับ คุณนุ่นฝันว่ามีผู้ชายร่างใหญ่ๆครับ
ครับ
อยู่ข้างหน้าเต็นท์
อา
พยายามจะเข้ามาครับตอนนั้นคุณนุ่นกับคุณฝนตอนนั้นคือในฝันนะครับพยายามไล่ผู้ชายคนนั้นออกไปว่าแบบอย่าเข้ามาอย่าเข้ามามึงไม่ต้องเข้ามา
อา
และผู้ชายคนนั้นก็แบบหัวเราะอะครับหัวเราะเสียงดังๆ
ครับ
สักพักครับผู้ชายคนนั้นนะครับเหมือนหายไปแล้วก็กลายร่างเป็นแบบ ลูกของคุณฝน
อา
จะพยายามจะเข้ามาตอนนั้นคุณฝนพยายามจะออกไปอะครับเพื่อที่เอาลูกเข้ามาแต่คุณนุ่นห้ามไว้ครับบอกว่านั่นมันไม่ใช่ลูก
ครับ อืม
อย่าอย่าออกไป สักพักครับก็ไล่ออกไปจากลูกของคุณฝนนะครับกลายเป็นหลานของคุณนุ่นก็เรียกป้านุ่นป้านุ่นออกมาหน่อย
อา อา
ก็คือแบบไม่ใช่แล้วครับก็เลยพยายามไล่ไล่ไล่ไป
ครับ
ก็เลยบอกว่าถ้าไม่ไปจะแช่งแล้วนะ
อืม
ก็เป็นเสียงหัวเราะของผู้ชายร่างใหญ่ครับขึ้นมา
ครับ
แล้วก็สะดุ้งตื่นครับ ตื่นขึ้นมาน่าจะประมาณตีห้าถึงหกโมงได้แล้วครับ
อืม
ก็เลยเอ่อ ปลุกฝนครับบอกว่าฝนไปเหอะเรากลับกันเถอะน้ำท่าไม่อาบแล้วครับ
ครับ อืม
ก็เลยเก็บข้าวเก็บของครับแล้วก็ไปกินข้าวเช้าที่แบบเจ้าของที่พักเตรียมไว้ให้
ครับ
ก็เจอพี่เจ้าของที่พักอะครับพี่เขาถามเป็นไงล่ะหลับสบายไหมเขาก็บอกโอ้โหพี่หนักเอาเรื่องอยู่แทบไม่ได้นอนเลย
อืม อืม
พี่สองคนเขาก็ทำหน้าเลิ่กลั่กอะครับแบบไม่ได้พูดอะไร
ครับ
หลังจากนั้นก็ขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพอะครับ
อืม
หลังจากนั้นคือทั้งสองคนแบบแทบไม่ได้คุยกันเลยเพราะงานยุ่งอะครับ
ครับ
จนผ่านไปได้อาทิตย์หนึ่ง ฝนทักมาครับทักมาหาคุณนุ่นบอกว่า เนี่ยเมื่อวันก่อนอะไปกินดื่มกับรุ่นน้องคนหนึ่งมา
อืม
ซึ่งน้องมันมีเซนส์น้องมันบอกว่าแหมไปเชียงใหม่มาเหรอพี่เจออะไรไม่เล่าให้ฟังเลย
ครับ อืม
เขาก็ถามว่ามีอะไรล่ะแบบฝนก็ถามแบบน้องคนนั้นนะครับน้องคนนั้นก็บอกว่าเนี่ยเขามาบอกว่าไปเสียงดัง ไปทำอะไรแบบไม่ขอเลยเสียงดังโวยวายแบบไม่รบไปรบกวนคนอื่นอะ
อืม ครับ
แบบไม่ไม่เคารพสถานที่อะไรประมาณเนี้ยครับ
เอ อ ๆ ๆ
ตอนนั้นฝนก็แบบว่าอะไร แบบทำไมแบบเป็นขนาดนั้นแต่น้องเขาบอกว่า
อืม
ฝนน่ะดีนะได้ย่าช่วยไว้
อืม
ก็คือเหมือนก่อนที่จะเดินทางครับย่าของฝนเพิ่งเสียไป
ครับ
ก็เลยประมาณว่าทำให้ฝนน่ะหลับแล้วก็แบบไม่รู้เรื่องอะไร
อืม
แต่ว่าคนที่เจอจังๆคนที่เจอเต็มๆคือคุณนุ่น
ครับ
ทีเนี้ยครับพอหลังจากที่เล่าให้คุณนุ่นฟังอะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยเขามาบอกแค่นี้นะแต่ตามหรือเปล่าอันเนี้ยไม่รู้ ทั้งคู่ก็เลยแยกย้ายกันแบบไปทำบุญตักบาตรนะครับก็พยายามใส่บาตรให้เขา
อืม
หลังจากนั้นผ่านไปครับช่วงไม่กี่คืนก่อนที่ก่อนจะส่งเรื่องเล่ามาครับ
อืม
คุณนุ่นบอกว่าก็ฝันเหมือนเดิมครับ ฝันว่าคุณฝนกับเพื่อนอีกสองคนนะครับไปที่พักที่เดิมไปนอนที่เดิม
ครับ
แล้วคุณนุ่นเนี่ยไปช่วยเพราะว่าเหมือนในฝันนะครับเจอผู้ชายร่างใหญ่คนนั้นอ่ะพยายามจะเข้ามา
อา
หาเหมือนเดิม
ครับ
ในฝันคือคุณนุ่นเข้าไปช่วยครับแต่ว่าพยายามบอกว่ามึงไม่ต้องเข้ามานะอย่าเข้ามา
ครับ
ไม่งั้นจะแช่ง ผู้ชายคนนั้นบอกว่าถ้าแช่งกูจะตาม
อืม ๆ โอ้โฮ ปกติขู่ว่าแช่งนี่จะกลัวแล้วนะเออ
ใช่ครับ ก็บอกว่าถ้าแช่งเนี่ยกูจะตาม
อา
คุณฝนอ่าคุณนุ่นครับก็เลยกำลังจะแช่งแต่คำแช่งอ่ะแช่งไม่ออกแบบพูดไม่ออกครับแล้วก็สะดุ้งตื่น
ครับ อืม
ก็เลยทักหาฝนเล่าให้ฟังครับ
ครับ
ฝนก็เลยบอกว่าให้ส่งเรื่องมาทาง The Ghost เนี่ยแหละแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับ
อืม อืม
เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
อา จากการไปพักในแบบ ก็เห็นละเห็นที่พักแล้ว เออก็ก็แนวแบบแนวแนวแบบ slow life
ครับ
กลางกลางเต็นท์
ใช่ครับ
อ่านะก็จะมีคนชอบอะไรแบบนี้นะ
ครับ
แต่ แค่รู้สึกว่า เราพอเราอายุเยอะมากๆแล้วอะ
ครับ
อย่างเงี้ยไม่ตอบโจทย์แล้ว
ใช่
เพราะเราเป็นคนซีเรียสเรื่องห้องน้ำ
ครับ
เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยมันต้องไปใช้ห้องน้ำรวมแล้วเกิดว่าไปตอนที่คนเยอะๆอะ
ใช่ครับ ครับ
ไปที่แบบหน้าอากาศอย่างเงี้ยอากาศเย็นๆอะ
ใช่ครับ
แล้วสมมุติว่าที่เนี้ยรับคนได้เต็มเปี่ยมเลยประมาณสัก สามสิบสี่สิบคน
ครับ
แล้วสามสิบสี่สิบคนไปพักพร้อมกันหมดอะ
<chuckles>
ห้องน้ำพอไหม
นั่นน่ะสิ
ไม่พอหรอก
ครับ
ถูกป่ะเพราะว่าห้องน้ำเต็มที่ก็
ใช่
เอาไม่เกินสี่ห้องอะ
ครับ
ถูกป่ะโอ้โหแล้วมันเรื่องใหญ่สำหรับเรามาก
ใช่ ใช่ครับ
คือถ้าไปพักเนี่ยอย่างน้อยคือ ห้องไม่ดีไม่เป็นไรแต่ห้องน้ำต้องแบบอยู่ในตัวเพราะเราเป็นคนซีเรียสเรื่องห้องน้ำ
ครับ ใช่ ครับ
เออ
อย่างน้อยมันได้สะดวกสบาย เราแบบปวดท้องเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ หรือจะอาบน้ำจะอะไรอย่างเงี้ย
คือบางทีแบบกำลังนั่งทำธุระอยู่อะ
ครับ
แล้วมีคนมากดดันอะ มันไม่ได้นะ
ครับ
เดินไปเดินขวักไขว่ไปมาแอดแอดคือเขาไม่ได้เรียกหรอกแต่พยายามเดินให้รู้ว่ากูรออยู่นะ
ครับ ครับ
เมื่อไหร่จะเสร็จเออเนี่ยมันก็จะแบบเออเข้าใจได้
<chuckles> ครับผม
นะครับแต่เรื่องพวกนี้มันก็อยู่ที่ ดวงอยู่ที่จังหวะ
ใช่ครับ
นะครับอันนั้นคือเรื่องจากเมลที่ส่งเข้ามาที่ the ghost radio thailand at gmail dot com หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ